แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีสองทาง เรื่องของสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบหนึ่งทาง ที่เป็นแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดู
ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ แต่อีกทางหนึ่งคือเรื่องของกฎหมาย แล้วก็กฎระเบียบทางสังคม คุณแม่คนนี้เข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านขายของไปขโมยเป็นลูกชิ้นเพื่อที่จะเอามาไปทอดไปทำมาหากิน แต่สิ่งเหล่านี้ครับพอมันไม่ถูกต้องครับคุณแม่คนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันครับ ถุงลูกชิ้นและไส้กรอกจำนวนกว่า 30 ชิ้นนะครับมูลค่ารวมประมาณสัก 2,000 บาทอยู่ในรถคันนี้แหละครับ รถเข็นคันนี้คือรถซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแหละครับเป็นของกลางที่พนักงานห้างซูเปอร์ชีพครับหรือว่าห้างถูกสุดๆเนี่ยนะซูเปอร์ชีพเนี่ยที่ถนนอุตรกิจอำเภอปากตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ตรวจยึดจากผู้หญิงรายนี้ได้นะครับเขาพยายามจะเข็นรถคันนี้ด้วยสินค้าเหล่านี้ที่ไม่ได้จ่ายตังค์
อืม ครับ
ออกจากร้านครับ พนักงานของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าหญิงรายนี้เนี่ยเข้ามาทำท่าทีเลือกซื้อสินค้าในร้านโดยปกตินะครับเดินมาจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ด้วยแต่ว่าจ่ายตังค์2รายการคือกะหล่ำปี2หัวแล้วก็น้ำดื่ม1ขวด
อืม
จ่าย2รายการนี้แล้วจากนั้นเดินกลับไปในร้านอีกครั้งก็ไปเลือกสินค้าต่างๆลงมายังรถเข็นแบบนี้ครับ
อืม
แล้วจากนั้นก็ทำทีเข็นรถเข็นคันนี้ออกมาจากร้าน
ครับไปซื้อทำเนียนก่อนว่าฉันมาซื้อของนะจ่ายตังค์แล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ครับให้คนเขารู้ว่ามีการชำระเงินแล้วแต่ชำระแค่2อย่าง
อืม ครับ
ในรถเข็นทั้งหมดนี้เข็นออกไปพนักงานเอ๊ะทำไมตอนชำระมีแค่2อย่าง มีแค่ถุงอย่างเดียวแต่ตอนนี้เข็นทั้งรถเข็นออกไปจากร้านก็เลยควบคุมตัวเอาไว้นะครับหญิงคนนี้ตอนถูกควบคุมตัวเนี่ยไม่ได้ขัดขืนใดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะหลบหนีด้วยยอมรับตรงไปตรงมาว่าเขาขโมยสินค้าจริงๆที่มาที่เนี่ยมาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับแต่ว่ามีเหตุผลที่ต้องขโมยเพราะไม่มีเงินไปซื้อของเพื่อจะเอาไปขายตั้งใจว่าจะเอาลูกชิ้นที่ขโมยไส้กรอกที่ขโมยไปเนี่ยนะครับจะเอาไปทอดขายเพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูลูก2คนที่ยังเล็กลูก2คนอายุ3ขวบกับ7ขวบนะครับเธอเลี้ยงดูลูกเพียงลำพังเลิกกับสามีมานานแล้วเอาไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันดูครับ
กี่คนอ่ะ
สองคนค่ะ
เดี๋ยวแฟนอ่ะไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ซึ่งนี่ก็ไม่มีเงิน
ค่ะ
ก็เลยมาก่อเหตุเลย ตั้งใจมาไหม
ไม่ค่ะ
พนักงานเจอแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เข้าใจก็เข้าใจหัวอกนะครับแต่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
อืม
อืม
เรื่องแบบนี้เองก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจเข้ามารับตัว ซึ่งถ้าตามกฎของร้านเนี่ยถ้ามีคนขโมยสินค้าจะมีค่าปรับนะครับตามกฎที่ทางร้านเขาตั้งเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงิน5เท่าครับ
อืม
ก็คือประมาณ 10,000 บาทนะครับเจ้าตัวเงินจะซื้อ 2,000 ยังไม่มีเลยเงินจ่ายค่าปรับก็ไม่มี เรื่องนี้ถึงแม้ว่าทางร้านเขาบอกเห็นใจแต่ก็ต้องให้ดำเนินคดีกันต่อไปครับเพื่อไม่เป็นตัวอย่าง สำหรับคนอื่นที่อาจจะมา ทำเหตุการณ์แบบนี้เพราะเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าในช่วงวิกฤตระบาดโควิดรอบนี้เนี่ย
อืม
มีคนเข้ามาก่อเหตุขโมยของในร้านบ่อยมากส่วนใหญ่ก็จะขโมยของกินของใช้นี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ครับทางห้างบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนขโมยแต่ว่าขโมยแบบอย่างสองอย่างขโมยไม่เยอะแต่เจอแบบนี้เข้าไปทีนึงเนี่ย30กว่ารายการนะฮะแล้วก็แบบ
ค่ะ
2,000 กว่าบาทจำนวนมันเยอะก็เลยต้องดำเนินคดีเนาะ
เยอะ ค่ะ